สวัสดีค่ะ วันนี้น้องนุกก็ออกมาเที่ยวนอกบ้านนะคะ วันนี้ อุ้ยอันนี้คือเสียงโกนของเขานะคะ สวัสดีค่ะน้องนุก สวัสดีแฟนคลับ โอ้ย นอนโกนได้ไง เขาจะชอบนอนแกล้งโกนนะ <laughs> สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีแฟนคลับ สวัสดีแฟนคลับ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามน้องนุก
Yeah.
ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยวภูเขาเหรอปาด มาเที่ยวภูเขา นะนั่งรถมานะคะ ในภูเขาอยู่ไหนลูกเที่ยวภูเขาอยู่ไหนคะ แอว
Yeah.
ภูเขาอยู่ข้างบนนะคะ เป็นวิวสวยมาก ก็ไปไหนก็จะพาน้องนุกไปด้วยนะคะ มาชมสวนทุเรียน นะคะ เช้านี้ นี่ ลูกใหญ่มากเลย อันนี้นะคะ ทุเรียนนะคะ สวนของพี่หนูนั่นเอง ที่ใช้อาหารพืชแล้วก็จุลธาตุเนาะ นี่นะคะ แล้วก็พามาชม ตรงนี้ก็เป็นร่มนะคะ พาน้องนุกมาด้วยนะ ก็จะปล่อยให้เขา ขับรถ ตามถนนแบบนี้เลยนะคะ ก็จะไม่มีรถนะคะ มันจะเป็นซอยเล็กๆเนาะ ฝั่งนี้ก็เป็นต้นยางที่ ชาวบ้านปลูกไว้ นะคะ นี่นะ การกรีดยาง ถ้าไม่มีต้นยางก็อาจจะเป็นต้นทุเรียนนะ เขาชะเมาจังหวัดระยองส่วนมากก็จะเป็นต้นยางนะคะ พี่ๆเขาก็จะกรีดยางกันนะคะ แถวจังหวัด ระยองเขาชะเมานะคะ จะมีสวนยางเยอะอยู่นะคะ อาชีพสวนยางนะคะ ก็อยู่ได้นะคะ ช่วงนี้ยางก็แพงขึ้นนะคะ ก็อยู่ได้เนาะ บางท่านก็อาจจะปลูกทุเรียนนะคะ บาง ภูเขาก็ปลูกทุเรียนนะ อันนี้ก็จะเป็นน้องนุกนะคะ สวัสดีค่ะ
No.
เข็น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 นะ เราก็ปล่อยให้เขาเข็นไปนะ เพื่อเขาจะได้ออกกำลังกายไปด้วย <laughs> ถ้าอยู่บ้านเฉยๆก็อาจจะเหงา <laughs> ก็พาออกบ้างนะคะ ตามภาษาน้องนุกเนาะ เขาเป็นเด็กพิเศษนะคะ ก็พาเขาไปด้วย นี่สวัสดีค่ะ อ้าว ไหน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 ลองเข็นรถเข็นดู วันนี้ดื้อ วันไหนดื้อต้องโดนเป๊ะเป๊ะ <laughs> โดนเป๊ะเป๊ะ <laughs> โดนเป๊ะเป๊ะนะคะ โดนเป๊ะเป๊ะ เดี๋ยวพาน้องนุกเข็นเที่ยวก่อนนะคะ ไปเข็นไป นี่นะ นี่นะ อยากให้เขาเข็นเอง เขาจะได้มีออกกำลังกายนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามน้องนุกด้วยนะคะเข็นยังไงคะ ถอยถอยถอย ถอยถอยถอยซ้ายซ้ายซ้าย เข็นเองเข็นเองได้ก็เข็นเอง ถอยถอย อันนี้ตอนนี้จะเริ่มมีเง่าจะเป็นหน้าตาแบบนี้ <laughs> หน้าตาแบบนี้ <laughs> เอ้าไหนจะไปไหน เอ้าไหนจะไปไหนฮะ อ่ะไหนไปไหนไปเลยไปไป พยายามให้เขาออก กำลังแขนนะคะ เขาก็จะเข็นไปตามของเขาเลยค่ะ เราก็คอยดูห่างๆนะคะ โอ้โหไปทางนู้นเลยป้าจะขึ้นเขาเลยเหรอ โอ้โหนู่นนะภูเขาอยู่ทางนู้น <laughs> อันนี้น้องนุกนะคะ ก็จะฝึกให้เขาเข็นไปแบบนี้ เขาจะได้ออกกำลังกายไปด้วยนะคะ เราก็คอยดูเอาเนาะ ยังไงก็ฝากติดตามน้องนุกด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เดี๋ยวขอพาน้องนุกเดินก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ